วัสดีจ้า ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ ตอนนี้ก็สิจับฉลากปีใหม่นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาค่ะนี่
สวัสดีครับวันนี้เราไปจกสลากกันวันนี้น้องแอดและก็น้อง
สวัสดีค่ะชื่อ โยกประภาดานะคะ
จะไป
จับสลาก
อะไร
ปีใหม่
มาแล้วมาแล้ว
นะคะ นี่ค่ะคุณครูแล้วนะคะในกล้อง
เอาสลากให้ท่านผู้ชมดูหน่อย
ทำไมกล้อง
ว่า
สวัสดีค่ะ
มาแล้ว
พร้อมที่จะจับสลากแล้วนะคะ
ด่วนแป๊บเดียว
สวัสดีค่ะพี่ซื้อ สวัสดีค่ะ
เป็นมาอีเจเขาบอกอยู่มาแม่
สวัสดีค่ะ
เป็นบางงิวมาแม่เป็นบางงิวมาแม่
เอาไม่ถ่ายเหรอ
อันนี้เราทำที่หนึ่งนะของหมอลำหมอลำเขาไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท
นี่ลุ้นลุ้นลุ้นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หมอลำก็1,000 บาท เอาเร็วเร็วมาแล้วแดนเซอร์มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
หมอลำเขาจะจับวันที่1 1,000 บาทนะของหมอลำ
ว้าว นี่ห้อง
นี่ใกล้ไปใส่ ป้า อันนี้ไม่ต้องเกินข้าววันนี้ก่อนกูเชิดรอนะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะ
เร็ว ไม่ใกล้ไปใส่เออไม่ใกล้มาเลยนี่
ใครที่ชนเหรอ นี่ค่ะต้องบอกสวนนะคะ เดี๋ยวตีลิขสิทธิ์ พร้อมที่จะจับแล้ว
มาเคลียร์ให้จบก่อน ไม่เห็นไม่ใกล้จับผู้แรก จะจับคือจะไม่
นี่ห้องโยมผ้าดาเสร็จแล้วโยมผ้าดามันเสร็จแล้ว ห้องโยมผ้าดาเสียไปแล้ว
ใครชื่อปอมคะ ปอม
อุ้ยเกินปุยมุยอ่ะ
ปอมอยู่ไหนคะปอม เดี๋ยวเห็นมันจับก็เห็นปอมมันจับ เดี๋ยวให้ปอมจับปอมอยู่ไหนคะ
ถ้าสมมติว่าฉันไหนเธอฝากเธอกล่องนี้ด้วย
หาปอมอยู่ไหนคะ
เลิศครับผม
เดี๋ยวประสาทกูเอาขึ้นไป ไม่ไกลจะจับไง พอจะเอิญซื้อมาจับแต่ละคน
เออ
แม่ไก่ค่ะ
แม่ไก่ว้า
ไก่จับเนี่ยเขาขายแล้วมาจองเอา ไปข้างหน้าไม่ใช่ไก่อยู่ข้างหน้า
เออเออ
ไม่ใช่เข่าเชิญข้างหน้า
โอ้ข้างหน้าแม่
เรื่องปัญญา
เออเออเออ
กว่า
บอกกูปอแดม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  แดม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 
เจเจค่ะ
อุ้ย เกินปุยมุยอ่
มอบรายการเราเมื่อกันจับ
มอบมอบมอบ เออ
มินโฮค่ะมินโฮ ข้างหลังข้างหลังลางมินโฮลาซีซีมิกกี้ซีซีมิกกี้ ลีโอลีโอยอดนั่นแหละเออ
ตอนนี้กำลังจับฉลากนะคะพี่น้องค่ะ
มอบให้กันเลย
ผู้ใดสีแดงของใคร สดสดครับดีใจอย่างเดียวจ้าที่นี่
หญิงค่ะหญิงหญิงเล่หญิงเล่ เอาเร็วๆ อ่ะโดนโดนพอแล้วพอแล้ว อย่าโดนเขาจะพอ
ลีลา ลีลาจอฉลากว่ะ
อีแตมแตม มาให้กันเลยค่ะ เอาไปเลยแตมจับต่อทำเวลา
พี่สียิงเนี่ยเขามีแต้มนะคะถามผมมีแต้มในห้องไผ่บ้านนี่เอาค่ะสวัสดีค่ะ
ต้องฟักค่ะต้องฟัก
จีจางเดียว นาทีนี้ เออนะคะพี่น้องคะนี่กำลัง โอ้ยหลุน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 ย่ำในเสียงหอนเฮา
อันนี้ไม้มันยังเขียนชื่ออยู่
ขยาวทาแล้ว ทางหนึ่งขยาวทาแล้ว บอกแบกบอกแบกบอกแบกแล้ว
ไป ป๊อก จับเลยพอไม่เป็นค่ะ
นี่
แม็กกี้ค่ะแม็กกี้
แม็กกี้แม็กกี้
ยายแม็กค่ะยายแม็กอยู่ไหน
แม็กกี้นะคะ
แม็กข่าวแม็กแม็กข่าวแม็กอยู่ไหน
แม่เข่าหรือแม่อยู่
มันก็เป็นแม็กโจแต่ว่าแม็กกี้ แล้วไปสาย ค่ะ เขาป๊อกจับใหม่ค่ะ เขาป๊อกจับใหม่ค่ะ เชิญเลยตอนนี้
เลยจอย
ได้ของเอสวินตาค่ะ
โดนลูกบอล เรียบร้อย ลูกบอลนะลูกบอล ช่วยด้วย
ของต้องฟังนะคะ เจ๊
โอ๊ย ไม่ไหวแล้ว
เอาพี่เหมียวค่ะ
อย่างเดียวนะ
ไหนคะเหมียว
กีดกันเสียงลิขสิทธิ์ กีดกันลิขสิทธิ์เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เดี๋ยวมอบให้กันแบบค่ะเริ่มกันเลย
เอาไหม
ทำเวลาทำเวลานะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
พี่เหมียวต่อค่ะ
เย
ต่อไปค่ะพี่เหมีย้วต่อค่ะ
รุ่นค่ะรุ่น
ได้แก่
รจนาค่ะรจนา
รจนาค่ะ
ที่รจนาไปใส่
เฮ้ย
เอามาจอ มอบให้เขาแล้วกันจ้า เออ อยากค่ะพี่ทำเวลา เดียวเดียวพวกเธอเราขึ้นฉากรวมเลยนะ
ได้แก่
ใบเนอร์ค่ะใบเนอร์ใบเนอร์
แม่สวยมาก จอยมากเลย
อ่ะได้แล้วเป็นเงินสดนะคะ ค่ะ โจ๊กโจ๊กโจ๊ก
เออเออเออ
ของสดค่ะ
แจ๋วไหม เนื้อโคตรที่แท้จริง อ่ะ จำไม่ซ้ำมานี่ สอนพี่สอนไงแฟนเพื่อน
เอมมี่ เอมมี่ขึ้นฉากจบให้เลย จับพี่เอมมี่เลย
ได้แก่
วางอย่างเดียวมาตอนเนี้ย บอห้องลบลิขสิทธิ์ เออแม่ทองลบลิขมันอย่างมาติดลิขสิทธิ์ไป
จับต่อ ได้แก่ของใคร
ของบอสค่ะเอามาค่ะ
พี่บอสตายไปแล้ว
บอสเฉยๆมันอยู่แถวนี้บอสเฉยๆมันอยู่แถวนี้เจ๊แกงเจ๊แกง นี่ เออ หมอกิติพงษ์มาค่ะหมอกิติพงษ์ใส่ลูก
อ๋อพี่มอสนี่
ได้ของเปียกค่ะ
ได้ของพี่เปียงนะคะ พี่เปียงแล้วก็พี่เปียงเหรอ เลยว่ะ ป๊าด โอ้ ป๊าด
เดี๋ยวเปียกมาจับเลย เปียกจับก่อนเลย แป๊บพอ
ได้แก่